เขาขึ้นเมื่อกินเขากินน้ำสักพักไป
ไปแต่เฮาครับมันก็ออกไปกินข้าวพวกผมก็สิ
นั่งเล่นซุ่มกันอยู่
นั่งเล่นซุ่มกันหาแนวมาฉันเพล
วันที่
ครับ แนวมาฉันเพล
18 ธันวาคม 2515
มีศรัทธามีบกฮงบกเขียวกัน
มา
ตามซุ่มกัน
ทำพิธีก่อ สามารถจะทาง เพื่อจะสร้างเป็น
โอ้ มักใจแล้วมาโดนแล้วย่อมพอเสถียรน่ะ
เสนาสนะ
แต่ว่าเขากันได้กับที่มาที่
สถานที่
พอเสถียรน่ะ
ที่หนองบัว
โอ้คักใจสูอีย่อมรับเราอยู่
หนองบัวแดง
เพราะว่าผมบ้าเด้อาจารย์
วัดไผ่สีทอง
ยมพอ ท่านยมพอบ้าผมก็บ้องคือกันแล้ว
พระโคเวียงคุก วันทา
อ้อนไปน้ำกันน่ะละแต่เข้าสนอกบ่ มีโอกาสไม่ร่วมงานกันแบบนี้ นะครับ
ว่า เดือนนี้เลยล่ะทหารสิมา
โอ
พว้กเครือโปะ
น่านจังหวะเลยสัน
จังหวะเลย
จังหวะพอดีเลยครับโอ้
เขาสีมาอย่างครับ
ขอใหม่เขาเลย
เขาสิมาลื้อที่ขนมนี่แล้ว
ครับ
บอกดึงคนแซงไงพี่แล้ว
ครับโอ้พอดีสันโอ้ทหารที่ โอ้ได้จังหวะเลยว่าแล้วได้พอดีเลยครับ
ทหาร โอ้ย
จังหวะดี
เดือนนี้ก็แม่นแล้วนี่เขามานั่น
เก็บภาพเลยครับอาจารย์วุฒิชัยเก็บภาพงามๆมันบรรยากาศ
บ่อีหลีบ่ได้บ่แรงนะเจ้
ครับบ่ดีบ่เห็นอีหลีนี่ครับ
มาทายก็เป็น ได้มาแล้วแต่บ่อีหลีก็บ่ได้มาจักเทื่อขนาดอยู่ใกล้ๆนี่
นี่ ลงอินสตาแกรมหมด ดอกบัวสีชมพู
เขาเฮ็ดโน่นให้แล้วก็ยกหัวสั้นตัวบาทนี่
ครับ
เบิดเท่านั้น
โอ
เขา
้
ลอกอยู่บ่
กำนันเราก็ว่าย่านจะล้ม พยายามหาหลักแน่นๆมาให้เราเด้อว่าซั่น เป็นห่วงว่าซั่น
ลง อ๋อเฮ็ดลงต่ำๆเฮ็ดสูง เฮ็ดแบบบ่หมอบ
ไอ้อยู่ดอกกัน ฝ่ายบ้านเมืองเห็นดีน้ำผู้ใหญ่บ้านกำนันผมก็ดีใจแล้วล่ะครับ พ่อแม่พี่น้องสนับสนุนก็ดีใจครับดีใจ นะครับเพราะว่ามันสิเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของตำบลเวียงคุกเป็นปรากฏการณ์ของ
คับค่ายคับค่ายอยู่เลยล่ะอาจารย์
ครับปรากฏการณ์ของ
ผมว่ามันเป็นไปได้อยู่เพราะว่าหยังล่ะเตี้ยมันนิมิตมันมาตรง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 มาโดน
ครับ
ตั้งที่ผมก็บ่ได้ว่า ผมก็เห็นพระนี่องค์ใดน้อสิมาน้อองค์ใดน้อวะ เห็นเมื่อวานนี่มันแม่นบ่ <laughs> ซั่น มันแม่นอยู่บ่องค์นี้บ่สิมาเฮ็ดว่าซั่น มาอีกเมื่อคืนนี่ก็ได้
ฝันดีบ่เมื่อคืน
มานิมนต์อีก
ว่า
เขามาในบ้านนั่นละหวย ทั้งนี้มีลูกมีเมียอยู่เด้อบ่ไปบวชเด้อว่าซั่นดอก บาดแท้ๆมาวนเอาพระองค์นี้ ก็เลย บอกกับยายว่า มันแม่นแล้วล่ะแม่มึงเอ้ยว่าที่เพิ่นฝากไว้นี่ก็แม่นแล้วล่ะของเพิ่นแล้วล่ะว่าซั่นดอก ให้เพิ่นเอาไปสร้างซะว่า ผู้ให้ก็ให้ปราบไผลี่โลดดิ ว่า
หาที่เด็ดไปใส่กันใส่เราเมื่อเราบอก
เป็นพันไร่วะครับนี่
2,000 ไร่
2,000 กว่าไร่ 2,000 ไร่ตรงหมดหรือกว่า 2,000 ไร่พอดี โอ้ 2,000 ไร่ขั้นเปรียบเป็นปลาเนี่ยกับโอ้สุดลูกหูลูกตา ครับเป็นปลาเนี่ยก็
เล่าแล้วสิเป็นเจ้านี่ ผู้สิจาไปเอาลิงมากก็มีแล้ว
จับไว้
ผู้สิจาไปเอาลิงกับขะลอก
ลิงโมยากหรอกครับผมไม่เห็นมองกันแล้วมันเดี๋ยวให้อยู่ขอแต่จับเอาผมจะพาไปจับครับ
ลิงมาปล่อยก่อ
ผมไปเห็นแล้วมองอยู่ลิงนี่หลายผมยัง
ลิงมาปล่อยเกาะโอ้ยมันสิมาปล่อยหาแนวใหญ่คนแต่มันการคนนี่ยุ่งยากเลย
ก่อน ก็ยังว่าก้อนเสี่ยวมาหันปลูกบักตะขบไปหลายๆสักก้อน
แต่ว่าลิงซุปนี่นะครับมันน้อยๆเป็นพันครับลงหมองไหนมุนหมองนั่นนักเลงพร้อมตีมันคนลิงซุปนี่นะ
โอ้ยว่าแล้วไป
เอามาตีกับอาจารย์